ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูม Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมีเจ้ารถ Honda HR-V คันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะ จะบอกว่าคันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะอ่าเป็น Honda HR-V รุ่นท็อปสุดนะคะ หลังคาซันรูฟเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ออปชั่นคือครบเลย แล้วก็รถเนี่ยประวัติดีมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถมือเดียวผู้หญิงใช้งานนะคะ ไมล์น้อย ไมล์วิ่งไปเพียง แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้านำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ครบทุกระยะเลยนะคะ จะบอกว่าไมล์แท้ประวัติดีนะคะ คันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ หารุ่นท็อปสุดหลังคาซันรูฟเอ็นแนะนำคันนี้เลยนะคะ ให้รีบเข้ามาชมรถเลยที่โชว์รูมเนี่ยรถไปเร็วทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้าชมตัวรถรอบๆคันกันก่อน อ่าคันนี้นะคะยางเนี่ยยังเป็นยางปีใหม่อยู่เลยนะคะ จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางยังใหม่อยู่ ล้อแม็กของตัวท็อปสุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหลังคาซันรูฟ ออปชั่นคือครบเลยนะคะ เพราะเป็นรุ่นท็อปสุดนั่นเองนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ นั่งสบายนะคะ พับได้นะคะ อเนกประสงค์นะคะ ตัว Honda HR-V นะคะ เบาะเขาจะพับราบแบบนี้เลยทั้งสองข้างนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะของรุ่นท็อปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบทูบนะคะ ทูบก็คือเป็นเส้นๆแบบนี้นั่นเองนะคะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างจุของได้เยอะนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ พวกเครื่องมือยางอะไหล่นะคะ แม่แรงก็จะอยู่ใต้นี้นะคะ อันนี้ค่ะ มีพวกแม่แรงนะคะ เครื่องมือนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ใต้นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอพาชมหน้าคอนโซลนะคะ เดี๋ยวเราดูออปชันกันนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็มีปุ่มรีเซ็ตตั้งค่าต่างๆนะคะ ตรงพวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบ Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ อ่าแล้วก็มีกล้องหลังให้นะคะ แอร์ออโต้นะคะ ระบบ Push Start แอร์ออโต้นะคะ จะเป็นแบบ touch นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใช้งานได้ทุกอย่างนะคะ มีการตรวจเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว คันนี้ประวัติดีมากๆเลยนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะครบเลย ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ นี่คือเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโล อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เอ๋พาชมรถ Honda HR-V คันนี้กันเรียบร้อยแล้ว บอกเลยค่ะว่ารถสวยประวัติดีมากๆเลย รถไปเร็วแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้เนี่ยถ้าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถก็โทรปรึกษาสอบถามข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวเอ๋แนะนำให้นะคะ ลูกค้าจะนัดชมรถเนี่ยก็โทรหาเอ๋ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง เดี๋ยวเอ๋จะโชว์เบอร์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสบายใจได้นะคะ รถมือสองทุกคันเนี่ยทางโชว์รูมมีการคัดแล้วก็ตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ประวัติก็สามารถเปิดให้ลูกค้าดูได้นะคะ คือลูกค้าสบายใจได้การันตีเลยค่ะว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน เครื่องยนต์เดิมๆไม่ติดแก๊สนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลย รถไปเร็วทุกคันนะคะ ค่ะ วันนี้ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ